มีลายบ่ดีทินลำสังวาสกาลสินธุ์ทำนองกาเต้นก่อน ขึ้นมาย้อนยุคสมัย
นางเอกไผก็ว่า
สอส่งเสริมค่ะ
เอาสอนส่งเสริมโมเมนผู้นี้บ่ลำครูบอกงอปีไก่
เอาหลานเนาะแม่เนาะ
โอ้ยมสอง
ใส่นางเอกคณะเจ้าบัดที่นี่
มาไหนล่ะ
โอ้ยลำพูละขอรอแค่แหลก
เอาเพิ่นบอกมาให้ซีวิเนาะพยานไก่เพิ่นสิปรับแพ้ซะนี่
เวลาว่าไหลจังหวัดลำเลียงได้มุนเอเล่อยู่บัดนี้งัวปลาตอนจูดบังไฟก็มี
นี่
ไปกันล่ำลงแล้วกับพากันลงไปซะ ฟังเสียงกาลสินธุ์เขา ไปเสียหอดผาแดงแล้ววะ พุ่นผาแดงตีสี่ตีห้าพุ่นนางเอกเสร็จละนางเอกคอยอาเลเซนนางเอกเสียงกาลสินธุ์เนี่ยเด้อเอาไปไปลงไปสักอัน
อันผู้นี้
เขาสิล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าพี่น้องฟัง
อันผู้นี้บ่ให้ในแม่นางเอกบ่ค่ะ
อ่า
ผู้นี้บ่ให้ในแม่นางเอกบ่
โอ้ บ่อันนี้หัวหน้าวง
เสียนางเอกข่อยเอาขึ้นมาไง
ไอเลเซนนางเอกเสียงกาลสินธุ์ตบมือสวดๆเนี่ย
ใกล้สิฮอดแม่ใหญ่บัวสีไปเอาแม่ใหญ่บัวสีไปไสบัดนี้
ที่รับเป็นเรื่องให้พี่น้องฟังจบเกียร์พุ่นละบัดนี้
อุ้ยมาแล้วเอาสิ
อันนี้เพิ่นรับจังหวัดรับเรียงในมนเอเรียอยู่จังหวัดผาแดงนางไอ
เล่น
สังทองงอปลา
เอ๊ะ
นะฮะ
เจ้าเอิ้นผู้ใดมา
นางเอกเสียงกาลสินธุ์
นางเอกเสียงกาฬสินธุ์อื้อมันแม่นบ่เจ้าเบิ่งกันนะ
แม่นตัว
เบิ่งกันนะ
โอ้โหย
อันว่างหันคือ ยืนสาบลาบอยู่อันมีแต่ผู้เฒ่าๆก็ยังไม่ข่อยผู้เดียวว่าเฒ่าปานใด
อันนางเอกบอกแค่นี่
จ้า
อันนางเอกจะได้มาเท่าคักแถม
อันนี้แต่ผู้ว่าเฒ่าเฒ่า
เออ
เฒ่าจังไหนแต่แต่ย่ำข่อยเป็นแสบเป็นเสาสิตายคือบ่ไปจ้าง ไปจ้างงานเฒ่ามันก็เฒ่าเจ้าคน
โอ้ย
โอ้แม่นบ่พี่น้อง
โอ้ยน้องสิก็เปลี่ยนเนาะปัดตอนไปจ้างตอนในรูปโปสเตอร์มันคือบ่เป็นแท็กซี่คือเป็นผู้งามๆอยู่
สิเอาหนาจังซี่บ่มาไทยให้คนเบิ่งมาที่ใดงานพองาน
เอาตัวพี่ตัวน้องตัวสั่นว่าอยู่นี่
ไว้แต่บ่ตัวที่ได้เงิน โอ้ยข่อยจะมาว่าปวดขาหาเก้าอี้ไม่ข่อยนั่งมันเป็นหยัง
โอ้ย เอาถ้าจะล่ำอยู่กับสีนั่งแหละทีเดียวนี่
เบาหวานข่อยที่คืนนั่นน่ะ
โอ้ย เอาล่ำล่ำมาพี่น้องฟังจักก่อนกันน่ะ ขอเก้าอี้จักตัวเนี้ยนางเอกคอยเบาหวานเกิน เอาหนัง
แล้วมาบัดนี้ย้อนเก้าปีศาจไทยแก้วไอ้ใจทวิน
สวดสวดจักบาทนะพี่น้อง
มาติด ทางไอ้ไฟสนมเอ้
ฟังกับโลดเสียงกันละสิรับดีจักสีเลยเลย
ยโม เอา
วงเอินเพิ่นรับว่าอันป่านนี้ดอกก็เสียง โอ้ยผาเดียก มันประทัดหัวคิ้วผาเดียกได้เดี๋ยวนี้ขอลำเลียงนั่งไงซื้อ
แล้วคนทั้งหลายก็มาเป่าปรึกษากันจนเมาวังเสด็จไปในวังพญาของพ่อเจ้ากำลังเว้ากล่าวจา
ก่อนนี่ละก่อนนี่ละก่อนนี่ละเราได้ศิลปินมรดกอีสานก่อนนี่ละฟังพี่น้อง
แล้วไปเว้านั่น
นะ
สิจ้างมาฟังหรือสิจ้างมาเว้าแข่ง
เพิ่นก็ย่องเจ้าย่านเพิ่นบ่หูจ๋า
โอ้ยเป็นมันเหมือนบ้านบ่บ้านอันนี้
บ่ละมาล่ำแม่ล่ำ
เศร้าเว้าบันพอสิลำฮอดใจแล้วบ่บุนี่
ว่านั่งไงเหรอ
ว่านั่งไงมาเว้าง่าย ขอเดชะกันระยะลูกผู้น้อยพร้อมทั้งหมูสาวสนม
ล่ำไปเดินเด้อข่อยนั่งฟังแซ่บๆกันเลย
มาโฮมกันอยู่ในวังได้นางยายเป็นลา
ล่ำไปเลยได้แม่ข่อยบ่บ่ดอกข่อยสินั่งฟังแซ่บๆที่พี่น้องตารางเนี่ยล่ำไปเลย
เป็นแมงอย่างกระดอกกระเดียเทศูนย์แล้วมันนี่ศูนย์แล้ว
เอาสุ
มาล่ำหัวก่อนมันดอกสิมาล่ำยากปันนี่
เอาไปล่ำหน่อยเถอะ
น้อยจนสิมาล่ำคนไหนก็เว้าแข้งเว้าแข้ง
เอาข่อยก็ย่องเจ้า
โอ้ย
เอากันแต่กะร้องเพลงสู้พี่น้องฟังแซ่บพอจะฟ้อนเรา
แข้งหยังอีก
เอาเพลงเก่าๆคือพี่น้องนั่งอยู่หันร้องได้อยี่บอก
ฟังเพลงเก่าๆเป็นบ่ล่ะ
มันมาฟังล่ำขึ้นมาล่ำเบียร์ยังขีดเหรอท่านนี่
เอาจังสี่ซา
จักไหน
ขี่รถมาทาง
เออ
หน้าข้าเจ้าบ่มีน้ำ
เป็นหยัง
แห้งแห้งไม่ได้หญ้า
โอ้ยจะไปบอกแขกเนาะ
บ่คักยังไงคือมันข้าเจ้าใส่หญ้าคือมันทางพี่กินหญ้าบ่จังไหนจังเอาหญ้าไปวานแทนเขา
มันในหยามาน้ำพันเขา
พันกับพันโพดพันเกิน
เพิ่นมาบาได้สั่นได้ป่ะนี่
ว่าจังไหน
เกี่ยวไปโลดหญ้ากับเขามันราคาเดียวกันล่ะเพิ่นว่า
สะอ่อนเขาสื่ออีเมตัวกันบ่ได้แก้ขึ้นมา
เอาลองลองอย่าเบาดู
อาจารย์ที่สิร้องไอ้ฝนตก
ห่วยผู้วางสั่น
ตกไม่หลีท่านล่ะ
จะได้ล่ำต่อจะลองฝนตก
เพ่งฝนเดือนหก
เออ เอาจับ.